ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าว ที่ร้านอาหารไทย อันนี้กำลังเดินผ่านสวนอยู่ดิเขามีกิจกรรมด้วยคนเต็มเลย อากาศดี คนมาเดินเล่นกัน ใช่ที่นี่คนสูบบุหรี่ <laughs> ใช่ คนสูบบุหรี่ทุกที่เลยที่จีน เราข้ามสะพานไป
มาเมื่อกี้มาไปเช็คเอาท์เขาวิ่งออกมาว่าอันยองอาเซโย
เอาเหรอ <laughs> ใส่ขนมมาเป็นคนเกาหลี เนี่ยเราข้ามสะพานไปก็จะเจอร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่แถวโรงแรม เป็นร้านอาหารไทยก็รสชาติก็โอเคเลย แต่ว่าไม่ค่อยมีคนไทยมากินเลย มีแต่คนจีนมากิน โอ้ดูสิน้ำใสมาก มีปลาหรือเปล่า ดูสิ
แต่เขาทำอร่อย
ไปเลยเดินไปเลยครับเดินไปเลย มีอะไรด้วย ไหนมีอะไรอยู่ในน้ำหรือเปล่าเบล
ฉลามไหม เธอมีฉลามไหม
ระวังนะครับ อุ้ยอุ้ยลื่นลื่น ไปเลย แต่นั่งข้างนอกก็หนาว <laughs> มีที่นั่งข้างนอกแล้วก็ข้างในโอ้คนเยอะอยู่เนี่ยดูดิ
อืมขนาดตอนเช้า
เราไม่ได้จองด้วยจะมีที่ไหม แต่นั่งข้างนอกก็ไม่ไหวนะ
ข้างบนน่าจะมีอีก
เรากินข้าวเสร็จแล้วก็เปลี่ยนแล้วเราไปนอนอีกที่หนึ่งเปลี่ยนโรงแรม ไปเลยครับ โอ้แมวตัวใหญ่มากเลยดูสิ แมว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  ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวแมวตัวใหญ่ไหม เอ๊ะไหนแมวน่ารักไหมครับ <laughs> นี่ไง น้องแมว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  เราก็มาถึงร้านข้าวแล้วนี่ชื่อว่า Thai Gallery เป็นร้านอาหารไทย แต่ว่าปกติคนเยอะมากต้องโทรมาจองก่อนแต่ว่าวันนี้เราไม่โทรมาจอง ไปดูว่าว่างหรือเปล่าเดี๋ยวไปนั่งก่อนครับไปดูก่อนมีโต๊ะหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารแล้ว รอข้าวอยู่ดูสิ ก้ากับอลินเล่น iPad อยู่นี่ร้านอันนี้เป็นชั้นใต้ดินมันมีสามชั้น อันนี้ คนเต็มเลยเต็มชั้นเลยนี่มีสามชั้น
เรากินอะไรดี
ดีนะมีโต๊ะว่างไม่ได้จอง เกือบไม่ได้กินข้าวแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จเราก็ไปเที่ยวกันต่อวันนี้
บ้านไหน
เดี๋ยววันนี้เราไปสวนสัตว์กัน ไปดูสัตว์ให้อาหารสัตว์กัน
ถ่ายรูป เห็นว่าเป็น
ไหน
อาหาร
ไหนอลินอยู่ไหน
ที่ด่านนี้แล้ว
ไปทริปตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรม Novotel Clover แล้ว เพราะว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเราจะไปดิสนีย์แลนด์ อันนี้มันใกล้กว่า
ไม่ต้องวันที่หนึ่งสามคืน
เออ ใช่นอนอีกสามคืน แต่ว่าตอนนี้ห้องยังไม่เสร็จ เราก็ทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวเรามาสำรวจโรงแรมกันก่อน เขาบอกว่ามี Kids Club ด้วย เราไปดูก่อนว่า Kids Club อยู่ตรงไหน โอ้ยมีตู้หยอดเหรียญด้วยพี่กะ นี่ต้องคีบตุ๊กตาอย่างนี้
เขายังไม่ยอม
อืม อันนี้เป็นที่ขายของจากดิสนีย์ เขาบอกว่า turn left จะมี Kids Club ไหน เอ้า เราเดินเลยเรามองไม่เห็น ไหนดูสิ โอ้
เล่นเลย
เล่นได้ไหมเนี่ย ไม่มีคนเล่นเลย มีสไลเดอร์ด้วย พี่ก้าเล่นรอไหมครับ ห้องยังไม่ได้ เล่นรอไหม
ปวดฉี่อ่ะ
ไปเล่นรอไหม ถอดรองเท้าก่อนครับ ถอดตรงนี้หรอมั้ง นี่ไงมันมีที่ใส่ นี่ไง ไปเข้าไปเลย โอ้ย อันนี้เหมือนที่ เหมือนที่นี่เห็นอยู่ เห็นอยู่
ไปฝั่งนี้
เหมือนที่อะไรนะที่เราไปเล่นที่
ฝั่งนี้เต็มเลย
คิดซูน่าเลย
ไปฝั่งนี้ป้า
พี่ไปอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ไม่เขาจะบอกว่าป้าที่เขาบอกว่าป้า
ครับ
ที่เขาบอกว่าทำแบบไหนก็ได้
เฮ้ยเหรอ ไหนแล้วทำโอเคทำยังไง โอเคแล้วเอานิ้วแปะเข้าไปอย่างนี้เหรอ
อืม
แล้วอีกฝั่งนึงจะเป็นโอเคไหม นี่ไง โอเค ใช่ไหม ดูไม่ค่อยออกแล้วเป็นโอเค
อ่ะป้าไปอยู่ฝั่งนู้นดิ
เอ้าฟ้าทำอะไร
กดด้วยเลย
โอ้ยกดด้วย อึ๊บ นี่ไง เป็นรอยมือนี่เห็นไหม เป็นรอยมือป้าเลยนี่ นี่ ไหนก็ลองทำสิ นี่ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เป็นรอยมือเลย ป้ากดเข้าไปให้ป้าทำรูปใหม่นะ ทำเป็นรูปอะไร แล้วป้าจะทายว่าเป็นรูปอะไร โอเค เฮ้ย รูปอะไรเนี่ย โอเคหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไหนรูปไหน
เนี่ยดิ
ไหน อ๋อ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้
ใช่
นี่ ไป
ป้าไปฝั่งนู้นดิ
ไปเล่นอย่างอื่นไหม สไลเดอร์กัน ไปเร็ว ไปเล่นอย่างอื่น ลงไปเลย
อุ้ยหมานี่
เออ พี่ก้าไปดูสไลเดอร์สิ เร็วไหม โอ้โห บอลเยอะมาก ลึกเหมือนกันนะเนี่ย เดินยากเลย
ไปทำไมมันปีนขึ้นยาก
เอามันขึ้นยาก ขึ้นได้ไหม
ดูตรงนี้ดิเล็ก
มันมีที่ให้เหยียบอยู่ไงมันจะได้ขึ้นได้ง่ายๆ
อันนี้เล็กมาก
ไม่มีที่จับด้วยอันเนี้ย ไหนลงเลยลงตรงไหน อ้าวไม่ลงสไลเดอร์เหรอ แล้วไปไหนนะ อ๋อมันต้องไปทางนั้นเหรอสไลเดอร์ ต้องลอดอุโมงค์ก่อน
ข้างล่างมีชิงช้าด้วย
เหรอ เดี๋ยวไปเล่นชิงช้า เอาสีอะไรอะสีอะไร มีสามสี เอาไปไหน เอาสีอะไร เอาสีอะไรครับ มาเลย ลงมันเร็วนะ กอดอกไปด้วย เดี๋ยวมันโดนข้างๆ กอดอกด้วยมันเร็วมาก เดี๋ยวเร็ว อุ้ย เร็วไหม เร็วไหม ฮะ มันเร็วใช่ไหม เล่นอะไรอีกครับ ในชิงช้าอยู่ไหนพี่ก้า อยู่ข้างล่างมันเข้าตรงไหนไหน เฮ้ย นี่หรือเปล่า มีทางเข้า ไหนชิงช้าอยู่ไหน อ๋อ อยู่ข้างในนี้ เอานั่งเลยสิมันเล่นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไปนั่งเลยหันมาฝั่งนี้ก็ได้ นี่หันมาฝั่งนี้ เออ ได้ไหม
เล็กจัง
เออ ได้อยู่ เล่นได้อยู่ เล่นได้อยู่ เออ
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 โอ้ยเริ่มเร็วแล้ว
เร็วมาก ไป ตอนนี้เราได้ห้องแล้ว
ก้าวมาแล้วใช่ไหมเก็บ
อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราไปสำรวจห้องกัน อยู่ชั้นเจ็ด เออ ไปหาลิฟต์ก่อน ลิฟต์อยู่ไหน อยู่ชั้นเจ็ดครับ
นี่อยู่ในนี้
เออ ไป ตรงเข้าไป นั่นห้องน้ำหรือเปล่า เออ นี่ไง ตรงนี้
เราก็ได้
ลงไปที่จอดรถหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
เอานี่ไงมาแล้ว มาแล้ว
โอ้
ไปเร็ว ไปเร็ว
โอ้ อีกชั้นสิบหก
โอ้โห
เร็ว
เร็ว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 
เราได้ชั้นเจ็ด
ต้องแปะ ต้องแปะการ์ดก่อนหรือเปล่าพี่ว่าแปะบัตรก่อนไหมเนี่ย มีที่แปะบัตร
แบบ
เออ
เร็วๆเอามาเอามา
เรียบร้อย
เร็วๆอ่ะ กดชั้นด้วย โอเคชั้นเจ็ด
เจ็ดห้องเดี๋ยวว่าห้องอะไรเดี๋ยวก็ดูก่อนนะที่เรา
โอเค ฟัง
ห้องเจ็ดศูนย์สอง
โอเคครับ ไหนทางไหน
เจ็ดศูนย์สอง
ดูป้ายดูป้าย ทางไหน นี่ไงนี่ไงทางนี้นี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดศูนย์ห้านี่ไง
เจ็ด
ใช่ไหม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
หาเจ็ดศูนย์สองสี่ห้าเจ็ดศูนย์สองไม่ใช่เหรอ
เจ็ด
อันนี้อะไร
ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า
เอาไปอีก
เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง
โอ้ยห้องสุดท้ายเลยเหรอ ใช่ไหม โอ้ยเป็นมิกกี้เป็นโดนัลด์ดักด้วย
ไหนอ่า
<laughs> นี่ไงอยู่หน้าห้อง
น่ารัก
อ๋อนี่ไปห้องอะไรอ่ะยัง
Welcome home นี่ไงเขาเขียน Welcome home
Welcome home
เห็นไหม Welcome home ไปสำรวจห้องกัน
โอ้
โอ้ย โดนัลด์ดัก ว้าว
กันเลย
มีเต็นด้วย
เฮ้ยมีเต็นท์ด้วยเตียงใหญ่สองเตียงเลยพี่ก้า มีหมีด้วย
เตียงใหญ่
โอ้โห เตียงใหญ่มากสองเตียง
เตียงใหญ่ที่สุด
มันเตียงหกฟุตสองเตียงเลยอะเพราะของม้ามันใหญ่กว่าหกฟุตอีกแล้วเนี่ย
เอออันนี้มันใหญ่กว่าหกฟุตดิ
เออมันใหญ่มากอันนี้
ใช่น่าจะมีประมาณ
น่าจะเจ็ดเอ้ยเก้าฟุตเลยมั้งใช่ไหมสี่จุดห้ากับสี่จุดห้า
โอ้
เก้าฟุต
เตียงใหญ่มากเลยก็เกือบขึ้นไม่ได้
อันนี้หกฟุต เออใหญ่มาก มีเต็นท์ด้วย
ว้าว
โอ้มีทีวีใหญ่มาก ไหนดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำมีอ่างไหม
ทำอ่าง
ไปดูซิห้องน้ำ
ข้างในนี้
โอ้เปิดเข้าไปเลยเหรอ ฝั่งนี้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  เข้าไปดูซิมีอ่างไหม
ตะโค
ชักโครกข้างในเป็น
ไม่มีอ่าง
ไม่มีอ่างมีแค่ฝักบัวโอเคไม่เป็นไร
ไม่มีอ่าง
เดี๋ยวเราไปเน้นเที่ยวข้างนอก ตรงนี้มองเห็นดิสนีย์แลนด์ไหมเนี่ย
โอ้
โอ
อยู่บนหลัง้คาเลย
มาตอบเขาหน่อย
โนโวเทลนั่นไง
thank you
นี่ไงโนโวเทล
Novotel ใช่มันเป็นชื่อป้าย Novotel เออเตียงใหญ่มาก
เราอยู่ สูงกว่าหลังคาโนโวเทล
เดี๋ยวเราพักแป๊บนึงแล้วเราก็ไปเที่ยวกัน